บ่ออก
อึดหม่องอยู่ข้างนอก
สิบสี่
คุณนะ
สิบสี่กับบอกกันเลยนะสิบสี่กัน
สวัสดีพี่น้อง
โคตรโพ มาเบิ่งผู้ชายพี่น้องเอ้ย
ใช่ค่ะ
อืม
ตามเนี่ยเหลือ
มาเสียผู้ซองจะไม่ได้เสียยังไงพี่น้องเสียผู้
เบิ่งในลูกสาวกะ
ป้ามันเหลือว่ามันเห็นผู้เดียวบ่ได้ผู้สาวจะเป็นแม่น้ำเป้เด้อ
ไว้เขาจักแม่
แล้วกัน
อันนั้นแน่เบิ่งแล้วก็รู้จักเบิ่งแล้ว
กองเสียนะหลายหลายพี่น้องเอ้ย กองเสียนะอลิอลอพุ่นนะพุ่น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 
จอยนะพวกเขาได้ผู้พี่น้อง
หากะมามือแรกเขาเนาะพี่น้อง
ตั้งที่หนึ่งเดี๋ยวก่อนไปเลย
ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้ก้นต้นต้นพี่น้องจ้าอืม อ่าเสียงเพลงก็ลอยมา นางนี่ก็ลอยพัวมา
แม่นว่าในพัวมาเตะบ่ได้มาแซ่ผัวเฮ้ย
ฮะ
ผัวมาเตะกับเจ้าเมืองสงครเออเจ้าเมืองไซภูทองบ่ได้มาเสีย
เออ บ้านเฮาลงเองเมื่อวาน
แม่น
ครับกล้วยครับป้านี่กัน
จ่อยถิ่มแล้ว
ตายเบาเสียง
จ่อยถิ่มแล้วมาสั่น
ถ้าจ่อยบ้างไหน เหมาะ
นี่เด้นี่ในแก้มโก๊กอันนี้นี่
จอย มึงสิเอาอยู่นี่ โอ้ย อีเขี้ยวมึงเอ๋ย โอ้นางอีเขี้ยว
หมายเลขสิบสามประตู แต่ประทับเปิดยาวเข้ามาอยู่หน้าประตูมีไฟก็จะหมายเลขแปดอึ้ง แปดดูดิ
มึงน่าจะถิ่มผู้ซ้าย
แน่เออถือว่า
โอ้
มึงได้ยังลืมเบาเสียงมึงไปอยู่นะ
บ่ได้ลืม
กอดแน่ กอดจักบาทแน่
เฮ้ยก่อนในกำลังใจจะบาดมาเสียน้อยใจอยู่นี่นะน้อยใจว่าสาวจอยนะมีใหม่แล้วว่าสั่น
บอกนี้เด้อ
ตบบ่าปานเสี่ยว
อ่ะ
กอดเอวให้
ว่ามาทำ
จะน้อยใจ
มายืนแต่เฮิง
ถามดู
มายืนแต่เฮิง
ว่าน่าใจเยอะ
อืม
ว่าว่าแล้ว
ไปหา
เฮ้ยตัวกะง้อนะแม่เฮ้ย
มึงไปหาตายติดถึงทางในนะเฮ้ยอยู่ทางนอกก็มี
ละมวนเออ
แก่เลยก็โชคกล้าม
ความรู้สึกเป็นยังไงเลยไปเห็นเขาถอดเสื้อผ้า
อ่าไม่รับคึกนะ
นะ
ว่ายืนอยู่ข้างบ่าวเซียงก็ยังกล้าว่า
ลามฮึกว่าสัตว์ ว่าเจอของแท้เจ้าเอ๋ย พอผักเบรกแล้วเขาถอดเสื้อบาดีเจ้า นางจะมาเจอ ฮะ โหดเฮ้ย โอ้
จังไงมันบ่ได้
เดี๋ยวมันไปใส่อันนั้นนะ โหลดอีหยัง โอ้ย นางจ่อยผู้ชายยืนทนโท แลนดินตายกับไปหาผู้ชายอยู่ อืม
นี่นานเออ
เออไปมา
เออหมายเลขเจ็ดที่ยืนแห้งเข้าหน้าประตูนอกถือว่าลุกตัวหนึ่ง เอาถือว่าเป็นประตูนอกจากการยืนของน้องกองชายที่ใช้
ไปบ่าว บ่าวยังยิงเข้าไปนะเฮ้ย เอามานั่งตักกันเลยเฮ้ยเอามาเร็ว
เออผมยังไม่ทันได้โสดพี่น้องเอ้ยยังโสดผมว่า เฮ้ยหายก็ได้สอง
จ้อย
เออ บอกซื่อๆผมว่า
ๆโอ้ย
เปิดน้ำหมายเลขสิบสี่
เอานั่งตักกันเลย นั่งน้ำกันทันแล้ว
เป็นยังไงตั้งทางได้นาง
เป็น ตัวทั้งที่เออทั้งที่ เออ
เส้นละพัวมันพูดถึงใช่ปะ
ตลาดนะ
เออ
ยังไปทางได้แหละตลาด
บรรดาผัวของนาง
โอ้ยเวลาบ่าวเซียงอยู่กันบ่เอาได้ตลาดนะเวลาบ่าวเซียงนี้ผมยังเอา
แน่นอนสิ มันก็หูจักเนาะ เออมันหูจักซับล่างว่ะ แอบยิ้มมีได้ใต้ดับ
กอดข้อด้วย
เรียกมาก็ก็
ให้สิจับบ่า โมเมนเสี่ยว
เออ
โอ้ สังเกตปากมันเด้อ
แต่จากไม่หมายเลขสิบสาม ไปจากตลาดหมายเลข หกสิบสาม
มีแต่ผู้เป็นตะกินเป็นตะกินพี่น้องเอ้ยอืม ทางมันไกลโพดมันบ่เห็นหยังเลยนี่ มีแต่ผู้หล่อๆมาเฮ้ย ล่ำๆซะเลยเนาะอืม
เออเก้าสิบเก้าออก
เป็นตะนัวว่าซั่น น่ะ
เออเก้าสิบเก้าเข้าแต่บาเบอร์เก่า
นะเฮ้ยผู้แก่เสื้อผู้แก่เสื้อแลนมานะเฮ้ย
ปีสาม
อืม
ปีสามเป็นหมายเลขสิบหมายเลขเก้า
จอย <laughs> จอยมึงก็บ่อยากเข้าไปแลนเพื่อผู้ชายเด้อมึงเฮ้ยทางไหน <laughs> แบบได้ตำแต่ผู้ชายเด้อมึงเอ้ย หืม เออมีการพาผู้ชายอีก มีการมีการหันหันถามมาถามผู้ชายว่าสิให้ข่อยไปอยู่ซั่น จอยเข้าไปนี่ได้เพื่อผู้ชายแน่นอนเฮ้ย เฮ้ยเอ่ยมึง ทีมมีไซขนส่งพี่น้องเอ้ยปากซองครับอีหยังนี่
บังนากระโดด
นักกีฬาแค่เก้าคนพี่น้องเอ้ย
มันเดินหน่อย
อืม สนามมันน้อยโพด ทางในน่ะบ่ฟินบันไดบ่ฟินถอดสะจอยดอกพี่น้อง จอยมึงลงไปโนนสูงยังบ่นี่นะ
ไปค่ะปัดเดือน
อืม
น่าจะกลับนะ
มึงคือไปยืนห่างแท้ไปยืนไกลแท้ บ่ ไปยืนไกลแท้ พอแห้ง
ว่ามึงขึ้นมาหามึงขึ้นนอน
ป๊าด มึงสิโทรหายังหูจักหม่องอยู่อยู่
อ่าแล้วมึงส่งเรา
เราเราส่งยัง เราอันยังส่งคลิปเรามา ใส่เพลงมานำ
อ่า TikTok เพิ่นนะ
เออติ๊กต็อก
ส่ง TikTok สื่อหลักอีก อืม จอย เบอร์เจ็ดกับผู้นี้ไผหล่อ กำลังสิวะ อีสันดานมึงเอ้ย อีสันดานมึง กำลังสิวะเบอร์เจ็ด
แม่แม่เลิก
โดยหันหน้ามันมาให้มันมาใหม่ออกให้มันมาใหายออกสื่อนี่เออโหนพี่น้อง
พ่อแม่บ่ได้ไปไปโลด
เออ
ไปขี่กับซื้อเด้อ
ว่าควายตู้อ้าว โหน
แม่ย่าน
น้องแม่น่ะอยากเสียผู้ชาย
อืมพี่น้อง
ลูกชายมันไหน
ตายเลยให้ความร่วมมือแม่ในลูก ให้ความร่วมมือแม่แน่ ยาย โอ้ย กับกล้วยกับปลา กับกล้วยกับปลา
ไม่ได้พ่อใหม่บ่ ไม่ได้พ่อใหม่บ่นั่น
อ่าไม่อยากได้พ่อใหม่มาลูก เออ ใส่เฮ้ย เออก็เบอร์หานี่แหละใครวะ เฮ้ยมันหมดแข้งหรอกมันโฮดไปแล้ว อืม
ตามมันนะ
เอา
ตาม
เชื่อแต่ถามผู้ชายแต่ดับมึงเอ้ย เป็นขี่เห็นดากเนี่ยดอกพี่น้องอืม อืมถามมัน
แสดงแนวไหน
ถามมัน
โอ้เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
บ้า คนสปิดปากเจ้าเนาะ
กอดคอ
ผัวบ่อยู่เออแมนว่าที่ผัวเก่าบ่อยู่หาผัวใหม่ปรับ
อืม ฮะ
เป็นจังคนนี้ค่ะ
อืม เลือกคนนี้มาสั่น
ตอนมีธุระหยังไรอย่าไปหากัปตันเด้อบัดนี้
เอา
เออบอกกัปตัน
ได้ ไปเลิกกันเด้อ
จอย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 มาเลยนี่ นี่เฮ้ย อืมเบอร์หานะ
ยาในบริษัทขนส่งกับขนส่งบ่นี่นะ ใส่กับเกียงไกรบ่นี่
เปิดยาวเข้ามาเลยกันไป
ฮะ
แต่ถึงมือประตู
น้องดาวรุ่งกับมีไซขนส่งพี่น้อง
เออดาวรุ่งก็มีไส้ขนส่ง
แมน แต่ว่าน้องดาวรุ่งได้สามประตูไปแล้ว
ผู้ได้น้องดาวรุ่งนะ
จากบ้านได้
บ้านยัง เออ
โอ้ยกล้องกับโบเป็นใจพี่น้องเอ้ยบ่เห็นขี่เห็นดากกันดอก น่ะรอข้ามก่อนจอย เอาอืมอืมเอา
เสือขาวให้เสือแดงเด้
อืม จอยกูว่าเสื้อแดงพี่รอกลัว
แม่น
อืม
เป็นมาหาเด้อ
หมายเลขสิบจุดกับหมายเลขสิบหกตัวแทนของดาวรุ่ง เออโอ้ยหมายเลขสิบหกเจ้าสิบหก
จอยนี่คนหล่อกูเบอร์สิบนี่ เบอร์สิบนี่ เออ โอ้ยคนโตนเขายังนี่
เออ เออเอาระวังด้วยระวังหมาก
เอ่อ ยังเกาะน้องดาวรุ่งนะสีดำมีไซขนส่งนะสีขาว น้องดาวรุ่งนะได้สามประตูแล้ว แต่ว่ามีไซขนส่งนะฮะก็ได้หนึ่งประตูแม่นบ่
ฮะ
มีมีไซขนส่งนะฮะก็ได้หนึ่งประตู
เออ ดาวรุ่งได้สาม
อ๋ออยู่ใกล้สนามโพดพี่น้อง
เตะตามแตกแล้ว
พี่น้อง กระเทยแบบ กระเซอะกระเทยแบบเสียลืมผัวไปเลยน่ะ เสียจนลืมผัว
กำลังมันพี่น้อง
เนาะถือว่าสามวินาทีเนาะ ปัจจุบันนี้ถือว่ามีไทย
ได้ช่วงทดเนาะ
หมายเลขสิบสอง ไป จากทีมนาดี หัวหน้าทีม
สิเบิร์ดเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ
เอาเถอะผมก็ใส่ธนาคารกระดาษทุกทุกภาคส่วนนอกที่ตาม
มีไส้ขนส่งได้ไปละสองประตู สองสามสองสามพี่น้องเอ้ย ฮะ พี่น้อง มันก็เสียงดังลื่นบ้านลื่นเมือง <laughs> เสียคักเสียแน่แท้บ่เหรอ มันเสียมานี่จักมื้อแล้วบ่นี่เหรอ
มื้อวานนี้แฮงเชียร์ดังได้วาน
บ่ เมื่อวานนี่ไผเหรอบ้านใดเมื่อวานนี่
เมื่อวานนี่ก็หลายคือกันได้หน้าตาดีๆทั้งนั้นนั่งก็เลยกินเอากินเอา
อืม
วันน้ำมูกกับที่เมืองที่วัน
อายังในบ้านน้องในหมายเลขสิบสาม
น้าบอกก็มัน
หมายเลข
น้าบอกกับน้องอันนั้น
เบิดเวลาเป็นที่เรียบร้อย สามประตูต่อสอง ใครวะ
ที่เที่ยวทุกภาคส่วนพี่น้องกับบ้านเมืองในตลอดปลอดภัยเฮาจุดที่หมายปลายทางเนาะขอให้สีคนมาไต่ตรงสมุนประสานสายอยู่ดีมีแฮงเด้อทุกผู้ทุกคนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเฮา
เบิดจอยอ่ะเบิดเวลาเลย ผู้ชาย
น้อง
ผู้ชายเบิดแล้วแน่สนามนะ
แค่สองคนไปนั่ง
เนื้อเหลือสองคนแล้ว
ฮะ
ก็เป็นกระแสเยอะเลยนี่
เออมีแต่มีแต่ผู้หล่อๆก็เป็นตาแซวแหละ คันอืดหืดอาดห้านี่กูเมื่อแต่เฮิงละกู อะไรเพลงลอยมาพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ขอบใจพี่น้องที่ติดตามนะพี่น้องเด้อ